ต่อนะครับก็ หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยเรารู้เกี่ยวกับการอ่านชื่อของพวกแอลเคนไปแล้วนะต่อมาจะเป็นการอ่านชื่อที่เหลือทั้งหมดเลย มีทั้งหมด 60 สไลด์นะ เริ่มเลยก็เป็นแอลคีนแอลไคน์แอลคีนแอลไคน์นี่คือเราดูที่ตรงพันธะคู่ใช่ไหม ถ้ามีพันธะคู่ก็คือแอลคีนถ้ามีพันธะ ขอโทษมันมีพันธะคู่กับพันธะสามถ้าเป็นพันธะสามมันเรียกว่าแอลไคน์ ตัวนี้มันมีทั้งหมดคาร์บอนที่ยาวที่สุดก็คือ 7 อะตอม ครูเรียงทางด้านนี้นะ เพราะว่าถ้าเรียงทางด้านนี้ฮะพันธะคู่จะอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 3แต่ถ้าเกิดว่าครูเรียงทางด้านนี้นะ พันธะคู่จะอยู่ที่ตำแหน่งที่ 1 2 3 4 จะอยู่ที่ตำแหน่งที่ 4ครูต้องการให้พันธะคู่อยู่ที่ตำแหน่งที่ต่ำที่สุดก่อนครูเลยต้องเรียงตามนี้นะครับแล้วก็ตัวที่คาร์บอนตัวที่ 3 กับตัวที่ 5 เนี่ยมีหมู่แทนที่ก็คือ ตัวที่ 3 มีเอทิลมาเกาะตัวที่ 3 มีเมทิลมาเกาะ โอเค เพราะฉะนั้นในสูตรนี้ครูต้องอ่านว่าเป็น กูเริ่มก่อนเนาะ เผื่อใครคนไหนไม่ทันคาร์บอน 7 อะตอมสายโซ่หลักเราออกว่า hept นะครับ HAPT นะครับ แล้วก็ คำลงท้ายเขาเป็น แอลคีนก็เป็น ene เนาะที่ตัวที่ 3 ก็จะเป็น 3ene นะครับ แล้วก็คำนำหน้าหรือว่า prefix เนี่ย ก็จะอ่านว่าเป็น 3 ethyl 5 methyl นะครับหนูเอาใครขึ้นก่อนระหว่าง ethyl เป็นตัว e กับ methyl เป็นตัว m หนูต้องเอาตัว e ขึ้นมาก่อนถูกไหมต้องออกว่าเป็น 3 ethyl 5 methyl hept 3 ene นะครับ โอเคไม่ยาก จะมาแอลไคน์ ดูที่ ในวงของเขาเป็นวงกี่เหลี่ยม ที่จริงเห็นตรงนี้ใช่ไหมเราจะอ่านว่าตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ 1 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ตั้งแต่ 8 ถึง 3 ตัวเนี้ยครับมีคาร์บอน 4 ตัวนะ 4 อะตอมนะ แล้วก็ตำแหน่งที่ 5 นี่ มีเมทิลมาเกาะใช่ไหมครับแล้วก็อย่าลืมว่าถ้าเป็นวงต้องมีคำว่าไซโครเข้ามาก่อนตัวนี้ก็คือคาร์บอน 8 ตัวจะออกว่าเป็น oct ก็เป็น cyclo oct 1 yne ส่วนตัวที่มาเกาะก็คือ 5 เมทิลพออ่านรวมกันก็ได้เป็น 5 เมทิลไซโคร oct 1 yne ต่อมาตัวเนี้ยวงเนี้ยครับเราเรียกว่าวงเบนซีนเขาเป็นอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนนะครับแล้วก็คาร์บอนตัวที่ 1 2 แล้วก็ 4 นะครับมีหมู่แทนที่มาเกาะอยู่ 1 มีเอทิลมาเกาะ 2 มีคลอโรมาเกาะ 4 มีโพรพิลมาเกาะนะครับ ถ้าหนูเรียงลำดับอื่นนะฮะ หนูเลขมันจะสูงกว่าเนี่ย ถ้าหนูเรียงมาทางด้านอ่ะ อันนี้เป็นตามเข็มใช่ไหมถ้าหนูเอาเป็น1 2 3 4 5 6เนี่ยเลขมันเป็นตามเข็ม ตัวที่มาเกาะจะเป็น1 4 6เลขมันสูงกว่า1 2 4หนูต้องเลือก1 2 4ใช่ไหมทีนี้ระหว่างคลอโร เอทิลแล้วก็โพรพิลหนูจะเลือกใครก่อน หนูจะต้องเลือกตัวที่ต่ำที่สุดก่อนก็คือตัว C มาตัว E แล้วก็ตัว P C คือคลอโร E คือเอทิล P คือโพรพิลนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะอ่านว่าเป็น 2 chloro 1 ethyl 3 propyl benzene โอเค จบนะ ที่เหลือตัวยากแล้วก็คือแอลดีไฮด์แอลกอฮอล์คีโตนคาร์บอกซิลิกเอมีนแล้วก็เอไมด์ตัวนี้คือ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปอ่านชื่อมันอะ ดูก่อนว่าแต่ละตัวน่ะใครเป็นสารประกอบประเภทไหน เราจะใช้วิธีการหาหมู่ฟังก์ชันเขาก่อนนะ ตัวนี้ครับ ถ้ามี OH เมื่อไหร่ แอลกอฮอล์มี double bond O แล้วมี H ตัวนี้ฮะ แอลดีไฮด์ มี double bond O ข้างๆครับเป็นคาร์บอนข้างๆคาร์บอน เป็นคีโตน มี double bond O OH ตัวนี้เราเรียกว่าคาร์บอกซิลิก มี NH2 เราเรียกว่าเอมีน มี NH2 อยู่คู่กับ double bond O ครับ เราเรียกว่าเอไมด์ นะครับ ที่พอแยกได้จำได้ อันแรกคือต้องจำให้ได้ก่อนว่าใครใครเป็นหมู่เกาะของเขาจะได้รู้เขาคือสารประกอบประเภทไหน แล้วพอแยกได้แล้วมาอ่านชื่อกันเลย ตัวแรกคือแอลกอฮอล์ใช่ไหมเพราะมันมี OH ใช่ไหมครับ แอลกอฮอล์ตรงนี้สายหลักของเขาคือ 8 8เราอ่านว่าอะไรลูก 8เราอ่านว่าออกใช่ไหม แต่ว่าถ้าไม่เป็นพวกแอลกอฮอล์นะหนูจะไม่อ่านว่าออกเทนนะ หนูจะตัดตัว e ตัวสุดท้ายออก นะครับ จะอ่านว่าเป็นออกแทนเฉยๆ แล้วเป็นแอลกอฮอล์ตัว คำลงท้ายของเขาเนี่ยจะเป็น OL อ่านว่าอ้อ อ้อตัวเนี้ยมันอยู่ที่ตำแหน่งที่ 3 ก็เป็น triol ครับ แล้วคำนำหน้าของเขาก็คือหมู่เกาะ ก็ตำแหน่งที่ 6 กับตำแหน่งที่ 5 มีเมทิลกับเอทิลมาเกาะ เอาเอทิลขึ้นมาก่อนแล้วเป็นตัว E ใช่ไหม ก็จะอ่านได้ว่าเป็น 5 ethyl 6 methyl octan triol โอเค ตามนี้เลย ส่วนด้านต่อมาข้างๆนะครับ มันเป็นสารประกอบประเภทคาร์บอกซิลิกแอซิดเนาะ คาร์บอนตัวที่ 1 ครับ จะนับกับตัวที่เป็น double bond O เลย มันมีคาร์บอน 4 ตัวก็เป็นบิวแทนก่อนเนาะ บิวแทน แล้วก็ ตัวคำลงท้ายของเขานะครับ เป็นคาร์บอกซิลิกเนี่ย จะออกเสียงว่าเป็น oic acid ตามนี้เนาะ แล้วก็หมู่ที่เกาะก็คือ position 2 and position 3 ก็จะ position 2 จะมี ethyl มาเกาะ position 3 จะมี เมทิลมาเกาะนะครับ ก็จะได้ว่าเป็น 2 ethyl 3 methyl butane oic ขอโทษว่า butanoic acid ที่จริงต้องเป็นแบบนี้ 2 ethyl 3 methyl butane oic acid แต่ว่าพอเราอ่านรวมกัน แล้วก็จะออกว่าเป็น 2 ethyl 3 methyl butanoic acid นะครับ มันรวบคำได้ ตอนอ่านกับตอนเขียนไม่ต้องกลัว ขอให้เขียนถูกก็พอ ต่อมา ฝั่งหน้านี้เป็น แอลดีไฮด์ฝั่งหน้านี้เป็นคีโตนใช่ไหม ฝั่งนี้เป็นเอมีน ฝั่งนี้เป็นเอไมด์ ตัวแอลดีไฮด์เนี่ยจะออกเสียงว่าเป็น R A L เลยนะครับ เสียงว่าเป็น AL เลย มีคาร์บอนอยู่กี่ตัว 4 ตัว เรานับตัวแรกเลยนะ นับตัวที่ 1 เลย 1 2 3 4 butanal และมันเป็นบิวแทน แล้วหนูเติม AL เข้าไป เนี่ย AL ตรงนี้ครับก็คือคำลงท้ายของเขา จากนั้นตำแหน่งที่ 2 มีเมทิลมาเกาะก็เป็น 2 methyl butanal อันนี้คีโตน นับคาร์บอนที่ยาวที่สุดเลย ก็คือมีคาร์บอนที่ยาวที่สุด 6 อะตอมใช่ไหมครับ ก็เป็นเฮกแซนตำแหน่งที่ 3 เนี่ยคือหมู่ฟังก์ชันของเขาก็เป็นทรีโอน แล้วก็ 4 กับ 5 มีเมทิลมาเกาะ มี 2 ตัวก็อ่านว่า di ก็เป็น 4 5 dimethyl hexane 3 one นะครับ ส่วนเอมีนคาร์บอนที่ยาวที่สุด 5 อะตอมใช่ไหมครับ ก็เป็นเพนแทนตำแหน่งที่ 2 มีเอมีนมาเกาะก็เป็น 2 เอมีนเพนแทน 2 เอมีน ส่วนเอไมด์เนี่ยฮะคาร์บอนยาวสุดมีทั้งหมด 5 อะตอม ก็เป็นเพนแทนเหมือนเดิม แล้วก็เอไมด์เป็นคำลงท้าย ตัวเอไมด์กับแอลดีไฮด์นะครับจะไม่ระบุตำแหน่งของหมู่ฟังก์ชัน เพราะว่าเราจะยึดตำแหน่งที่ 1 เป็นหมู่ฟังก์ชันเสมอ เพราะมันคาร์บอนตัวแรกมันอยู่กับหมู่ฟังก์ชันอยู่แล้วอะไม่ต้องระบุ ทีนี้ตำแหน่งที่ 2 ก็มีเมทิลใช่ไหมก็เป็น 2 เมทิลเพนทานาไมด์ต่อมาเอสเทอร์นะครับเอสเทอร์ก็คือหมู่ฟังก์ชันตรงนี้นะเนี่ยถ้าเจอหมู่นี้เมื่อไหร่ครับ ให้รู้ว่ามันคือเอสเทอร์นะ ทีนี้ครูจะแบ่งเป็น 2 ด้านนะ ด้านหนึ่งเนี่ยครับก็คือด้านที่มันต่อกับ O ตรงนี้ กับด้านที่มันอยู่กับ double bond O นะครับ ด้านที่มันต่อกับ O นะ จะเป็น R สีส้ม ด้านที่มันอยู่กับ double bond O จะเป็น R สีเทา R สีส้มนะครับครูจะออกเสียงว่าเป็นอิวนะครับครูจะไม่ออกเสียงเป็นแอลเคนนะครูจะออกเสียงว่าเป็นอิวนะครับ ส่วน R สีเทานะครูจะมันคล้ายๆกับ carboxylic acid แต่เราจะออกเสียงว่า OAS เราจะออกเสียงว่าเป็น OAte แทนนะครับ OAte คือ OATE นะ เริ่มเลย ฝั่งด้านที่ R สีส้มก่อนนะ สายโซ่หลักของเขาเนี่ยก็คือ but ใช่ไหม but but เพราะมีคาร์บอน4อะตอมใช่ไหม แล้วก็ตำแหน่งที่2นะครับ มันไปเกาะกับ O ตรงนี้ครับ จะออกเสียงว่าเป็น 2 yl นะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่2เนี่ยก็มีเมทิลมาเกาะเหมือนกัน ก็เป็น 2 methyl but 2 yl ส่วน O คาร์บอกซิลิกด้านนี้ฮะ ด้านที่ยาวที่สุดเนี่ยมีคาร์บอนอยู่6อะตอมใช่ไหมครับ ก็จะต้องเป็นเฮกแซนใช่ไหมฮะ ที่จริงมันต้องเป็น hexanoic acid แต่ว่าเราจะออกเสียงเป็น hexanoate เฉยๆนะ แล้วก็ตำแหน่งที่ 2 3 4 มีหมู่แทนที่มาเกาะ 2 กับ 4 เป็นเมทิลก็จะออกว่าเป็น 2,4 ไดเมทิล แล้วก็ตำแหน่งที่ 3 เป็นเอทิล เอทิลต้องขึ้นมาก่อนใช่ไหมครับ ก็จะต้องได้เป็น3 ethyl 2,4 dimethyl hexanoate พออ่านรวมกันก็จะได้เป็น 2 methyl but 2 yl 3 ethyl 2,4 dimethyl hexanoate นี่จะซับซ้อนนิดนึงนะ ต่อมาอีเทอร์ อีเทอร์ตัวนี้หนูจะมองว่าเป็น แอลคอกซี ด้านที่มันมีคาร์บอนน้อยๆนะครับโอเค มันจะเหมือนมี R 2 ตัวถูกไหมมันเหมือนมี R R คู่กับ O แล้วก็ R มันเหมือนมี R R เหมือนกันแต่ว่า R 2 ตัวนี้จะเหมือนหรือไม่เหมือนกันก็ได้ นะครับ เราจะเรียก R ฝั่ง สั้นๆนะครับ ที่มันอยู่ R ฝั่งสั้นนะเนี่ย R ฝั่งนี้คือ R ฝั่งสั้น ไม่จำเป็นว่าต้องซ้ายขวานะ ขอแค่เป็น R ที่สายสั้นกว่า ด้านเนี้ยสั้นกว่าด้านนี้ นะครับ เพราะด้านนี้มีคาร์บอนแค่2ตัว แต่ด้านนี้มีคาร์บอน4ตัว เราจะเอาด้านที่เป็นฝั่งสั้นนะครับ เราจะเรียกเขาว่า alkoxy นะครับ เริ่มเลยพวก R ฝั่งยาวก่อนนะ R ฝั่งยาวตัวเนี้ยยาวที่สุดเลยเนี่ยมีคาร์บอน5ตัวใช่ไหมครับครูจะออกว่าเป็นเพนแทน แต่ทีนี้มันก็ ครูจะออกว่าเป็นเพนแทนเพนเทนไปเลยนะ ทีนี้ก็ ตัวเพนเทนตัวนี้มีคู่กับ ตำแหน่งที่2เนี่ยมีแอลคอกซีตำแหน่งที่3ก็จะมีเมทิลใช่ไหมแอลคอกซีตัวนี้มีคาร์บอนอยู่2อะตอม ถ้าคาร์บอนอยู่2อะตอมเราจะอ่านคำว่า eth ครับ ethoxy นะ ก็จะเป็น 2 ethoxy 3 methyl pentane อันนี้คือ ether เนาะ 2 ethoxy 3 methoxy pentane จบแล้วเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า เราทำ backward กลับไป ถ้าเรามีชื่อแล้วเราจะแปลงกลับให้มันกลายเป็น โครงสร้างของสาร ดูที่ตัวแรกก่อนนะ 3 6 dimethyl 5 propyl octan 4 one ถ้ามันเป็นลงท้ายด้วย one แสดงว่าต้องเป็นคีโตนใช่ไหม ทีนี้ไปดูโซ่หลักเขาก่อนเป็นออกแทนแปลว่าคาร์บอนทั้งหมด 8 อะตอมต่อกันก่อนออกแทนคาร์บอนอะตอมต่อกันก่อนนะตำแหน่งที่ 4 มี double bond O เพราะเขาเป็นคีโตน 3 กับ 6 มีไดเมทิลเกาะอยู่ 5 มีโพรพิลเกาะอยู่ ก็เติม เสร็จแล้ว ต่อมา 2 ethyl 3 3 dimethyl pentanamide นี่คือเอไมด์ เอไมด์ตัวเนี้ย มีคาร์บอนยาว 5 อะตอม เพราะว่ามันเป็นเพนแทนใช่ไหมหนูก็ใส่เพนแทนไปก่อน แล้วทีนี้มันเป็นเอไมด์ก็เป็น double bond O NH2 ตำแหน่งที่ 2 ก็คือตำแหน่งเนี้ย มีเอทิลเกาะตำแหน่งที่ 3 ตรงนี้มีเมทิลอยู่ 2 ตัวเพราะมันเป็นไดเมทิล โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวลองทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ไปก่อนนะ แล้วก็ค่อยดูเฉลย อันแรกเป็นใครเบนซีนหรือเปล่า ไม่ใช่เนาะ อันนี้มันเป็นแอลคีน อันที่ 2 เป็น แอลดีไฮด์อันที่ 3 ก็คือเบนซีน อันที่ 4 เอมีน อันที่ 5 เป็น เอสเทอร์ อันที่ 6 เป็นอีเทอร์นะครับ อันที่ 2 ให้หนูเขียนสูตรโครงสร้างจากสาร อันนี้ก็คือแปลงกลับมาให้เป็นสูตรโครงสร้างเนาะ pause วิดีโอไว้แล้วก็ไปดูเฉลยเนาะ
ผลการเรียนเด็กนักเรียน
โอเคครับ ขอบคุณครับ